วันนี้นะครับเราจะมาทำคลิปแกล้งพี่ตาหน่อยจะแกล้งโดยการที่สั่งก๋วยเตี๋ยวไว้เยอะสั่งก๋วยเตี๋ยวไว้เยอะ
ให้ แล้วให้แม่แหม่มอ่ะด่าพี่ตา
เหมือนวันนี้ลองใจมันดูว่ามันจะยอมจ่ายเพื่อเราหรือเปล่า
เออ
ไหนๆผมมาแล้วผมขอสั่งก๋วยเตี๋ยวสัก15
เอาไง
จานได้ไหม15 จานได้ไหมเอ้า
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ
จานละ 100นี่เราเฮ้ยตาวันนี้ต้องกินให้หมดวันนี้ป๋าเฟรมเลี้ยงไม่อั้น
ว้าย
มึงน่ะ พาเพื่อนมากินเนี่ยก็อย่างงี้ดิ
เก็บที่มันเลยแม่
ไงล่ะ ฮะ
เก็บที่มันเลย
ถ้าอยากให้ผมแกล้งอะไรอีกคอมเมนต์มาเลยครับผมเดี๋ยวผมจัดให้เลย โอเคครับก็ต้องกราบที่แบบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าเฟรม 90 องศานะครับทุกคน
เขาเปิดในหลังเมน
ฮะ
พี่เห็นอะไรเนี่ย
เฮ้ย มึงเห็นเมนนี้ไหม
หมูกระทะหน้าเมน
หมูกระทะหน้าเมนไอ้ตามากินแล้ว
เฮ้ย พี่ตาแกเปิดธุรกิจใหม่
ธุรกิจอะไรวะวันนี้
ก๋วยเตี๋ยวหลังเมนก๋วยเตี๋ยวหลังเมน
เออเออใช่
เอาง่ายๆเลยคือวันนี้นะครับเราจะมาทำคลิปแกล้งพี่ตาหน่อยหลังจากที่น้องๆเนี่ยขอมาหลายคนเลยพี่เฟรมมาหาพี่ตาบ่อยๆหน่อยแต่ว่าช่วงนี้เราไม่ค่อยจะมีเวลาใช่ไหม
ใช่ครับ
วันนี้เรามีโอกาสก็น้องแชมป์อยู่พี่แพรอยู่วันนี้กะว่าจะมา
ไปกินเหล้ากันใช่ไหม
เฮ้ยเรา
ไม่ใช่
ทำไมเราต้อง
เอารถมาส่ง
เป็นคนติดโรคติดเหล้าติดยาคือเอารถมาส่งแล้วทีนี้ไอ้ตาเนี่ยทำธุรกิจอะไรวะตอนเนี้ย
ขายก๋วยเตี๋ยว
ขายก๋วยเตี๋ยวชายสี่มีเกี๊ยว วันนี้ผมก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะมาทำคลิปแกล้งมันซะหน่อยเราอ่ะเป็นคนที่กินจุกอยู่แล้ว
ใช่
เราจะสั่งก๋วยเตี๋ยวสัก20 จาน
แกบอกว่าให้มารีวิวให้หน่อย
อ๋อมารีวิวให้หน่อยใช่ไหมก็ถือว่าวันนี้
แต่คือแบบถ้ารีวิวธรรมดามันธรรมดาไป
มันโลกไม่จำไงรีวิวธรรมดาโลกไม่จำก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะแกล้งโดยการที่สั่งก๋วยเตี๋ยวไว้เยอะสั่งก๋วยเตี๋ยวไว้เยอะ
ให้ แล้วให้แม่แหม่มอ่ะด่าพี่ตา
คิดว่าจะด่าไหมเอาอย่างงี้คิดว่าด่าไหมเราแบบ
เอางี้ดีกว่า
เราสั่ง20 จานอ่ะ
เดี๋ยวเราไปเตรียมกับแม่แหม่มเราไปกระซิบแกแล้วบอกว่าเรากินปุ๊บเราไม่ต้องจ่าย
ให้ตาจ่าย
ใช่แล้วเราขับรถกลับเลย
กลับเลยเหรอ
แล้วให้แบบ
กินเสร็จแล้วเราก็ลุกเลยไง
แล้ว
ลุกเลย
ไปเลย
ให้แม่จัดชุดใหญ่พี่ตาเลยมึงมาพาเพื่อนมากินก็ไม่จ่ายเนี่ยเปิดร้านใหม่
เหมือนวันนี้ลองใจมันดูว่ามันจะยอมจ่ายเพื่อเราหรือเปล่า โอเคอะไร
ไม่แล้วอันนี้คือเขาเพิ่งตั้งร้านเสร็จด้วยเขาแบบเขาถือไงทุกคนคนขายของอ่ะใช่ไหมกินแล้วแบบไม่จ่ายเงินไม่หนีเขาแบบว่ามันเป็นเคสอ่ะ
แต่คือ บอกแล้วนะแผนนี้พี่เฟรมแกวางแผนนานมากแกมาหาแม่ตั้งแต่ร้านเปิดแรกๆมาหาตั้งแต่เช้ามาวางแผนกันตั้งแต่เช้าทุกคน
คือ วางแผนแกล้งมันเฉยๆอ่ะทุกคน โอเคเพื่อไม่การไม่เสียเวลาเราเข้าร้านเลยดีกว่าทุกคนไป
เข้าเมนเลย
เอ้ยเข้าร้านอย่างนี้เลย
เอาเข้าร้านโอเค
เอาเย้แมม
ว่าไงคะ
สวัสดีครับแม่โอ้
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างแม่โอ้โหเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวใหม่
ได้ค่ะมา
เยสอันนี้คือแม่แหม่มเองแม่แหม่มจำผมได้ไหมครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะทุกคน จำได้สิเนาะ
ผมชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรวะ ที่ไปงานแต่งอ่ะที่ไปงานแต่งอ่ะ
อ้าวนั่นจำได้ชื่อป๋าเฟรม
โอ้เป็นป๋า
อ๋อ อ๋อเป็นป๋าเฟรมแล้วใช่ไหม
มึงเป็นป๋าใช่ไหมนี่โอ้ย
เป็นป๋าตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เป็นป่าตั้งแต่ตอนที่ผมแบบว่าไข่ได้ทุกจังหวัดอ่ะเหมือนใครบางคนไม่รู้แบบชอบไปไข่ทุกจังหวัดอ่ะแม่
คนแถวนี้หรือเปล่าพี่
อะไร
หรือเปล่าวะ
ไอคนเสื้อขาวอะไรเงี้ย
อันนี้ ให้มารินมาจับสิมันสั่งอะไรไม่รู้มันเนี่ย
สั่งอะไรอ่ะคุณสั่งอะไร
สั่งต้มเล้งแก้แห้ง
ต้มเล้งแก้แห้ง
จับดีๆนะเอาต้องเอาไปเสิร์ฟให้แม่นะชื่ออะไรนะป๋าอะไรนะ
ป๋าเฟรม
ป๋าเฟรมเดี๋ยวมันหก
ก็วางไว้เนี่ย
เอา เร็วๆดิ
มันล่วงมือมันร้อน
อะไรเนี่ย
โอ้พี่ตา
ครับ
ทำไมพี่ตาไม่ช่วยแม่เลยอ่ะวันนี้
ใช่
ช่วยอยู่เนี่ยช่วยเสิร์ฟช่วยอะไรเนี่ย
โอ้โหเฮ้
อุ้ย
เฮ้ยแม่
ย
เอาเดี๋ยวใส่มะนาวก่อน
ใส่ไป จะได้กินไหมวันนี้คุณถามจริง
ได้ทำไมใส่มะนาวด้วยหรอ
เอามันเปรี้ยวกลมๆ
เย้ ก็ง่ายๆเลยคือร้านแม่แหม่มเนี่ยเปิดใหม่นะครับเป็นชายสี่หมี่เกี๊ยวนะครับอยู่ตั้งอยู่ตรงไหนแม่
ใช่ค่ะ ติดถนน
ติดสะพาน
ซีพีพกพัน
พี่ติดสะพาน
ติดสะพาน
สะพานลอย
สะพานลอย
ลอยเอาง่ายๆเวลาใครมา
ใครแวะผ่านไปผ่านมาก็มาอุดหนุนแม่แหม่มได้นะคะ
ได้
ราคาย่อมเยา
อร่อยด้วย
กินแล้วเหรอ
เขา
กินแล้ว
บอกอวยแม่ทำไงอ่ะ
เออ
อย่าอวยรู้ไหมเขาไม่ให้อวย
แต่
ถ้าว่าของแม่อร่อยจริงต้องมาอุดหนุนแม่ทุกวัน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 
อ๋อต้องมาลองกินดูก่อนขาประจำ
ต้องมาเป็นขาประจำใช
อันนี้เพื่อนมาเนี่ยเดี๋ยวมากิน
่ ไม่บอกก็รู้
มาอุดหนุนแน่
แม่ไปงานแต่งมาแล้วถูกไหม
อ๋อเดี๋ยววันนี้เอางี้ดีกว่าแม่ไหนๆผมมาแล้วผมขอสั่งก๋วยเตี๋ยวสัก15
เอาไง
จานได้ไหม15 จานได้ไหมเอ้าไอ้แชมป์มึงกินจุกไหมมานี่ดิ นี่น้องผมกินจุก
จัดไป
20 ได้ไหม
จัดไปชุดใหญ่ไฟพริบ
ฮะ
ขอ20พี่ตาบอกแกจะเลี้ยงไง
มาลีให้ใครมามันปั่นสล็อตเรื่อยนี่แหละ
เอาไป
ไม่
ได้ข่าวว่าปั่นแตกหรืออะไรเรื่องนะ
ไม่ได้ปันเอ้ยแม่อะไรเนี่ยโอ้ยอะไรเนี่ย
ปังเลยเนี่ย อันนี้ไม่ใช่นะลูกอันนี้ก็คือเป็นการหยอกล้อมาลีจริง
เฮ้ย
อะไร
จริง
แม่มันจะต่อยแม่
ยังไม่ได้ทำไม่เชื่อใครครับ
นิสัยไม่ดีไม่น่ารักเลย
นิสัยไม่ดี ไม่น่ารักเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำ
งั้นเอาวันนี้เดี๋ยววันนี้จัดมาเลย15 จาน
10 จานก่อนนะ10
15
จานก่อน
เออ
เอา15เลย
เฮ้ยมึงไปรวยอะไรมาเนี่ย
มาลีสักอย่างใช่ไหม
เอาวันนี้ผมอยากกินเดี๋ยวผมจ่ายเองวันนี้
อุ้ย
ไงล่ะ
ผมเปย์ไม่อั้น
โอ้ย
จ่ายเองด้วย
มาลีต้องดูเป็นตัวอย่างเห็นไหมอันนี้มา เห็นไหมมาลีเนี่ยมาอุ่นแม่เกาเหลาชามเล้งชามเท่าไหร่แม่โอนจ่าย
แล้วโอนไหมโอนไหมแม่
โอนตามราคาเลย
โอนตามราคา
ไม่มีให้ติ๊บให้ตึ๊บแม่เลย
เป็นผมแม่ปกติแม่ขายจานเท่าไหร่นะ
ไม่ฟัง มีถามเลยนะเท่าไหร่เล้งเท่าไหร่แม่บอก50พิเศษ60ธรรมดาดูเถอะเป็นแม่ สั่งธรรมดา
เอางี้แม่ขายจานเท่าไหร่ครับผม
อันไหนเอ่ย
เอาก๋วยเตี๋ยวอย่างที่ก๋วยเตี๋ยว
ธรรมดา40พิเศษ 50 60อะไรนะ
แล้วอย่างเล้งล่ะ
เล้ง 50
เล็ก 50 60แต่มาลีสั่ง50 บาท
โอ้โหเอางี้ผมให้จานละ100เลย
อุ้ย
จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบของจริงต้องแบบนี้
จานละ100 เอ้า เดี๋ยวขอเต้นไฟกระพริบจัดชุดไฟกระพริบเอ้าปิ๊บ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 
อ่า
เลี้ยงด้วยนะ
เดี๋ยวจัดให้เอางี้
เห็นไหมดูเป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่าง
ดูเป็นตัวอย่าง
เราแม่หนูรู้แล้ว
ดู นี่เราเฮ้ยตา แม่ตามันจะต่อยแม่
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแม่มี
นิสัยไม่ค่อยดีนิสัยไม่ค่อยดีอะไรอย่างนี้แหละคนแบบนี้นิสัย
อะไร เคยเห็นเขาทำไหม
เอาง่ายๆเดี๋ยวให้เขาทำก่อนนี่เรามาดูข้างหน้าครับแชมป์น้องปกติเวลาใครผ่านไปผ่านมานะครับ
ดูป้ายเลยดูป้ายเลย
นี่ป้ายอยู่นี่ครับ วงอนามัยร้านอยู่นี่นะครับ
มาปุ๊บเลี้ยวปุ๊บที่จอดรถข้างเมน
ติด ที่จอดรถข้างเมน
มาปุ๊บเลี้ยวปั๊บมาปั๊บเลี้ยวปุ๊บ
ก็สำหรับใครที่อยากมากินมาชิมได้เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูแล้วมึงก็สั่ง20 จาน
คือรถ10 ลง10 ล้อสามารถเข้าไปจอดได้เลยคือมันเป็นทางผ่านอยู่แล้วไง
ปกติ10 ล้อเขาจอดข้างทางแหละ
ถ้าอยากเจอแม่แหม่มตัวเป็นๆมาเจอได้ที่นี่
ร้านชายสี่หมี่เกี๊ยว
แม่
มาทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เขาเรียกแล้วอะไรนะ เรียกแล้วเอ้ยแต่ว่าวันนี้คือกูกลัวเขาแบบทะเลาะกันมากเลย
พี่ต้องไปบอกแม่ก่อนว่าแม่ตามแผนนะตามแผนนะ
โอเค
ต้องไปบอกแม่
นี่เดี๋ยวเรามาดูกันแม่ ตามแผนนะตามแผน
โอเคโอเค
เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเรื่อยๆกูไปทุกคน
มีคนหิวอ่ะ
โอ้
อันนี้เล้งที่ผมสั่งแม่
อร่อยไหมอร่อยลองชิมดิลองชิมดิไหนผมชิมหน่อย
อร่อยอ่ะแก้แห้งเลยอ่ะ
ใช่เหรอไหนลองชิมดูนะอันนี้ขนาดเฮ้ยเดี๋ยวคนก่อนไหม
ไม่ต้องคนไปแล้ว
คนบ้าเลยคนพริกอยู่คนอยู่เลยดู เฮ้ยอร่อยแซ่บหลีเอาลองกินแชมป์ลองกินดิแชมป์
เฮ้ยผมสั่งไปแล้วอีก20ถ้วย
บอกว่าไม่เอาพริกเยอะถ้าพริกเยอะมันจะกินแบบ
แล้วดูเขาใส่ดิ อร่อยไหมโอ้ของจริงว่ะทุกคน เอางี้
อร่อยจนจะไม่อร่อยจนต้องอยากกลับมากินอีก
ทำไมอ่ะ
ให้หน่อย ให้หน่อย
ให้น้อยด้วยทีนี้
วิวดีด้วยนะก๋วยเตี๋ยวหลัง
วิวดี
วิวดีหลังเมน
อยู่ตรงนี้หลังเมนเอ้ยอร่อยอร่อยเอางี้เดี๋ยวเรารอแม่เขาทำเสร็จก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมาตั้งกินกันมาชิมกันว่าจะอร่อยจริงเปล่า โอเคครับทุกคนนี่ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวแม่แหม่มแม่แม่แหม่มแม่แหม่มไหนพูดดิแม่อะไรนะ
แม่แหม่ม
ไอโก้แม่อะไรนะ
แม่แหม่ม
เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองชิมกันวันนี้เราจะมีทั้งแบบแห้งแบบน้ำ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำแม่แหม่มอันนี้ก๋วยเตี๋ยวแห้งแม่แหม่มอันนี้ก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวแม่แหม่ม
อ่ะแล้วนู่น
อันนี้เล้งแม่แหม่ม อันนี้ลูกแม่แหม่ม
น้ำซุปแม่แหม่ม
ยังไม่หมดอีกอะไรนะบูนั้นนะ
อ๋อหมูแดงแม่แหม่ม
มาเนี่ยนี่
แม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรเป็นไร
ไม่ใช่อะไร
อ๋อหยอกหยอกเล่นหยอกเล่นนี่
แม่เปล่าเปล่า
อ๋อนี่เรามาชิมกันดีกว่านี่ทุกคน น้ำซุปกระดูกหมานี่หว่ากระดูกหมานี่หว่าเฮ้ย เฮ้ยหยอกเล่นเพื่อนเฮ้ยอร่อยอร่อยจริงอร่อยจริงนี่ก็สำหรับรสชาตินะแบบกลมกล่อมมากเลยนะ โอเคเลยอ่ะ
ได้
แล้วมึงสั่งมาเยอะมึงกินหมดไหมเนี่ย
เอ้า
จาน
ไอ้เหี้ยทำไมจะกินไม่หมดล่ะโถมันคือคนอย่างผมนะ
เหลืออีก
เวลาผมกิน
เหลืออีก10ถ้วยมั้ง
ตอนนี้มันมาประมาณเหลืออีก10ถ้วยสั่งไป20ถ้วยนะวันนี้ต้องกินให้หมดวันนี้ป๋าเฟรมเลี้ยงไม่อั้นว้ายเฮ้ยอร่อยอร่อยจริงว่ะแม่งของดีว่ะแพรของอร่อยมากแม่เหลืออีกกี่ถ้วยแม่
5ถ้วย5ถ้วย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
วันนี้ป๋าเฟรมบอกไม่อั้นป๋าเฟรมบอกไม่อั้น
ไม่อั้นเลยอร่อยมากเลยเพื่อนตาเฮ้ยเพื่อนตาเพื่อนหิวน้ำไปตักน้ำให้เพื่อนหน่อยดิตักให้เพื่อนหน่อยโอ้แบบขอน้ำโค้กเลยนะเพื่อน
เฮ้ย ไม่มีน้ำโค้กเหรอ
ไปดิไปดิ
เอาไม่ ถึงห้อง
เดี๋ยวให้แพ้ถึงห้องโอ้ไป
เอาไปไหน
หนีดิ
ไปไหนอ่ะ อ๋อแม่ไปไหนอ่ะมันไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
ไอ้เฟรมเอาเฮ้ยมึงไปไหนอ่ะ
อ๋อพอดีไปเข้าห้องน้ำครับพี่ เข้าห้องน้ำก่อนครับ
ไอ้เฟรมไปไหนมึงมึนอะไรเนี่ย โอ้ยเฮียแม่งมึนจัดเลยอ่ะแล้วใครจ่ายตังค์อ่ะ แล้วใครจ่ายตังค์ไม่เกี่ยวด้วยไม่แม่งสั่งแล้วแม่ทำแล้วด้วยแม่งอย่างมึนไอ้เฮียแล้วบอกเลี้ยง
ไม่หารนะ
ไม่หารอะไรรอมันมามึงโทรหามันดิ
เฮียแล้วเอาไงเนี่ยเดี๋ยวตั้งอีก5 ชาม
แม่งมึนจัดเลยเฮียแม่งสั่ง
ไปแล้ว มึงอ่ะ
กูนึกบอกว่าเลี้ยงกูเลยออกมากิน
ไอ้เฮียตอนแรกบอกมาโหมาร้านแม่ไหมเดี๋ยวกูเลี้ยงเองเดี๋ยวกูถ่ายคลิปรีวิวร้านแม่แบบดีๆโอ้โหไอ้เฮียสั่งแบบโอ้โห
เหมือนแม่เขามาด่ามึงอ่ะ
แม่ บอกแม่เลยนะ มันไปไหนไม่รู้แล้วเนี่ย มันขับรถออกไปเมื่อกี้อ่ะ
เอ้าแล้วแม่เก็บตังค์ใครเลยทีนี้
บอกแม่งเลี่ยงเองเลี่ยงเองอะไรของมันไม่รู้
มึงน่ะ พาเพื่อนมากินเนี่ยก็อย่างนี้ดิ เก็บที่มันเลยแม่ฮะเก็บที่มันเลย
ไม่มี
นั่นเห็นไหมบอกแล้ว
ก็มันบอกมันจะเลี่ยงเองป๋าเฟรมป๋าเฟรมเฮลกับแม่อยู่
ทำไงเลยทีนี้
โอ้น้อง เฟซบอกมัน
เป็นไงล่ะงามหน้างามไส้งามหลวง มันหน้าไหมนี่
อะไรแม่เดี๋ยวหนูบอกมัน
ขนาดตามมากินกับแม่จะยังเคี่ยวกับแม่เลยแล้วยังไม่จ่ายเนี่ยหมดโต๊ะเนี่ยไอ้หลุย
เหลืออีกกี่จานที่ยังทำอยู่อ่ะ
เหลือ10
อันนี้มันสั่งมาเท่าไหร่เนี่ยเต็มโต๊ะ
เดี๋ยว
มันไม่5หรอกมึงนับถ้วยดิ2 4 6 8 มันอ่ะ20 30 40แล้วอีกตั้งเป็น10ไหนล่ะเงินจะมาจ่าย
ไม่รู้อ่ะ
มาเดิมให้กูดูฮะ
โหยเฮีย
เอ้าเป็นไรอ่ะ
โดนแม่ด่าเนี่ย
นี่แหละ
เอ้า
แล้วทำไงใครจะจ่าย
จ่ายอะไรอ่ะ
พี่เฟรมจ่ายแม่พี่เฟรมไปเอาของไปเอาของไปเอาของ
ไม่ผมไม่ได้จ่ายตาบัตรสล็อตมาได้ก็จ่ายดิ
นั่นเห็นไหม
ปั่นอะไรกูไม่ได้ปั่นไม่ได้ยุ่งวุ่นวายไม่
อย่านะอย่ามาเบี้ยวกูนะเดี๋ยวกูต่อยหน้าหงายกูต่อยหน้าหงาย
ล้อเล่นล้อเล่นเพื่อนหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นเดี๋ยวผมจ่ายเดี๋ยวผมจ่ายเอง
อ๋อนี่แซวมารีใช่ไหม
แซวมาลีแกล้งเฉยๆแกล้งลองใจดู
โดนแม่ไปหลายตุ๊บเลยกัน
อุ้ยแม่เจ็บ
เฮ้ยเมื่อกี้พูดอะไรนะ
เจ็บ
เมื่อกี้เห็นพูดว่าอะไรอ๋อกูเจ็บอ่ะ
อะไรนะ
หนูเจ็บ
หนูเจ็บมากไหมที่คือหนูตืดหนูตืดหนูตืด
ไปไหมวันนี้ไปไหม
นั่น
ไม่ไปครับ
อะไรนะร้านอะไรนะ
ร้านอะไรไม่รู้แต่ที่รู้มีสาวเยอะมันจะไปนัวสาว
เจริญนี่แหละ
เจริญไหน
อะไรเจริญวะเธอเจริญยนต์85
ตอแหล
ต่อ แม่หรอก
มึงจ่ายดีเนี่ย
เออเดี๋ยวจ่ายเองหยอกเล่นอันนี้หยอกเล่นเอ้าแล้วเมื่อกี้มึงโกรธกูจริงไหมกูถามหน่อย
พอมีคนจ่ายมันยิ้มเมื่อกี้มันยิ้ม
อ้าวมึงยิ้มเหรอแล้วมึงจ่ายเองเลยทั้งนั้นอ่ะ
เมื่อกี้มันหน้างอ หน้างอ
หน้าเบื่อ
แล้วมันรู้แล้วดูมันสั่งแบบบึ้มบั้มอ่ะ
ก็สั่งเองไงแบบพร้อมจ่ายเลยอะไรเงี้ยแบบให้เลยแบบเพื่อนอะไรอย่างงี้
โอเค
แกล้งเล่นแม่แกล้งเล่นนะโทษนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
แต่ว่ากูวางแผนกับแม่ไปแล้ว
ยังไงล่ะเขาเตรียมกันแล้ว
อ้าวพี่มารีโรตีฟรีเมื่อกี้ไปผม
นี่เรามันให้มานานไงตืด ตืดตืด
ผมใส่คืนแล้ว
กลางคืน
แม่เขามาสั่งแล้วเนี่ย
อะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตา
นู่นมาสั่งอะไรกูจะพาไม่ไป
อ๋อแม่เมื่อกี้มัน
โอ้หนูไม่เคยทำอย่างนั้นกับแม่
นิสัยไม่ดีอ่ะมันไม่น่ารักไม่น่ารัก
ง่ายเห็นไหมล่ะ เขามาสั่งก๋วยเตี๋ยวแล้วเนี่ยพ่อไปทำ
อ๋อ แม่ขายของกันนะลูกนะ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับแม่แม่
โอเคครับผมครับครับผม
เอ้ย
แม่เลยนะโอ้ยตา เยี่ยม เยี่ยมโหดเกินอ่ะทุกคน
โอ้พี่แล้วมึงไปไหนมาเนี่ย
เอาก็เมื่อกี้แบบว่าไปเอาของมา
เฮียแล้วมึงไม่บอกกูก่อน
อะไรนะ
เกี๊ยวแม่แหม่มก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อร่อยจัด
แม่มันเรียกแม่หลายทีเลยเนี่ย
แม่แม่ม เยอะ หยอกเล่นหยอกเล่นเอาแกล้งเล่นมึงโกรธกูจริงไหมเมื่อกี้มันถามจริงทำไมกูไปแล้วกูไม่กลับมาเลยอ่ะ
กูไม่รู้อ่ะ
แล้วใครจ่าย
กูก็ไม่จ่ายกูก็หนีเหมือนกัน
มึงหนีเลยเมื่อกี้มึงยังโดนจะเสิร์ฟอยู่เลย
ไม่ได้ไม่กูไปจ่าย
มีโดนแม่ตบตับตุบตับตุบตับ
กูว่า เมื่อกี้กูจะสวนแล้วแต่ว่าให้เกียรติพ่อ
อ๋อไอ้เหี้ยของจริงว่ะเอาง่ายเลยทุกคนวันนี้ก็เป็นการลองใจมาลีเล็กๆน้อยๆนะอันนี้ยังถือว่ายังแกล้งสุดไหมแกล้งไม่สุดใช่ไหม
ไม่สุด
เอาหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นเพื่อนหยอกเล่นเพื่อนไม่ได้
มึงบอกกูก่อนล่วงหน้าก็ได้อันนี้มึงเล่นครับไปเลยอ่ะ
เอา ก็บอกว่าจะแกล้งไม่ได้ถูกไหมล่ะ
แล้วมึงสั่งมาจะมึงกินหมดไหมเนี่ย
มดอันนี้กินจริงอันนี้คือผมสั่งจริงจริงๆนะครับทุกคนคือมันอร่อยมากครับน้องๆดูโกโกวากินดิ โอเคทุกคนสำหรับใครที่อยากจะมากินก๋วยเตี๋ยวร้านแม่แม่มนะครับผมก็มาได้ที่ชายสี่อยู่ตรงแถวเขาเรียกว่าอะไรอันนี้กูอยากจะรู้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยสรุป
ร้านข้างร้านเฮียตีแค่นั้นแหละ
ข้างร้านครับข้างร้านก็ต้มเฮียตีนะก็มากินกันได้นะทุกคน
บอกแค่นั้นแหละ
อันนี้ร้านแม่แหม่มไม่ใช่ร้านเฮียตีไอ้ข้างร้านเฮียตี
เออ เขารู้แล้วเขารู้แล้ว
ร้านก๋วยเตี๋ยวแม่แหม่มไปแล้วครับผม see you again goodbye อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
แล้วอย่าลืมมากินก๋วยเตี๋ยวแม่แหม่มด้วยนะครับผม
ถูกต้องใครอยากให้ผมแกล้งอะไรอีกคอมเมนต์มาเลยครับผมเดี๋ยวผมจัดให้เลย
ไอ้เฟรมมาหากูแค่วันนี้มันเดียวพอแล้ว
ทำไมอ่ะ
ว่า มึงแล้วมึงดูมึงสั่งว่ะแล้วมึงดูมึงทำว่ะ
เอา ก็เดี๋ยวกินหมดอยู่แล้วเพื่อนไป
เนาะ
เดี๋ยว
คอมเมนต์มันด้วยเด้อ
เหี้ย